เฮ้ยทำไมงั้นอ่ะ นั่นดิ จะยอมแล้วเหรอ อย่างน้อยเราก็ได้พยายามนะเฮ้ย โอ้โหเอาแล้วเราเพิ่งเกิด <laughs> ทำไม carry เรามันเรื่องเยอะขนาดนี้วะ สี่ตัวแล้วเด้อ เอานี้เอานี้
โกลเด้นเติมเกมบริการเติมคูปอง RoV ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งเว็บใน ไลน์ เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้เพียงแค่เลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็คให้เลือกเติมมากกว่า ห้าสิบ แพ็คในเว็บที่สามารถเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกมเท่านั้น และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ
ไปครับโดนด่าปะเนี่ยกดไวมากดแบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะกดปุ๊บล็อกปั๊บไม่มีการถามความคิดเห็นทั้งสิ้นเฮ้ย เฮ้ยไม่โดนว่าเอลสู้เอลสู้ไปทำอะไร เอลสู้อย่านะช่วยด้วยโอ้โหเสียคีปเป็นตัวหนึ่งเลยไอเวนเอ้ย อุ้ยจะเวทป่าวะ เอาเรื่องนะเนี่ย อือหือโอ้เราใช้ flicker ไปแล้วเว้ยไปหาไบค์ดีกว่า ไบค์ตายแล้วไบค์หิวด้วย มาแล้วจ้า อึ๊บ อุ้ยตีไปหาคลิปทำไมวะหาเออเล็งเป้าอัตโนมัติครับ ทำไมมันเป็นแหลกๆวะตัวมันไม่ลื่นอ่ะ เฮ้ยทำไมงั้นอ่ะใจเย็นดื้อ โอ้โห หลบได้รอรอเอ้ามันผลิตเอาเลยวะ นั่นเดี๋ยวจะยอมแล้วเหรอ อย่าเพิ่งยอมดิคุ้มค่า อย่างน้อยเราก็ได้พยายามนะเฮ้ย <laughs> ไอแพนด้า ไม่อยู่ว่ะเดินขึ้นไปแล้วมันไม่ลื่นอ่ะอุ้ยมีคนอยู่ว่ะ <laughs> มันโดนตันนะ เฮ้ยสวยนะ เอ้าหมดตี้หมดปะเนี่ย โอ้โหเอ้ย ไอแพนด้าแครี่ตายด้วยเรามันชิงตายก่อนเพื่อนไงเมื่อกี้ขอเช็คระยะหน่อย ไอแพนด้าเนี่ยมันยังไงฮะ มันขนาดนั้นเลยเหรอ ตัวมันไม่ลื่นอ่ะมันเป็นกระตุกอ่ะบอกไม่ถือรอรอครับรอ ตัวไหนจะเดินมา เอ <laughs> ลซูนี่แหละเพื่อนหายไปไหน โอ้โหเอาแล้วเราเพิ่งเกิด <laughs> ขอโทษได้ปะ มันกระตุกจริงนะเว้ยมันเดินช้า ครับแบบน่ารักด้วยแบบไม่มีรอเรือมันมีคนอยู่ในเนี้ยอุ้ยไม่มีคนเคลียร์กลางให้เลยเหรอแพนด้าเอาอีกแล้ว โอ้ offlane เราไม่ได้เดินขึ้นมาครับเดี๋ยวก็โดนข้อหาเติมช้าอีกนะ มัน ping เปล่าวะ <laughs> แพนด้าเนี่ยมัน ทำไม carry เรามันเรื่องเยอะขนาดนี้วะ อุ้ยไอหมีอีกทีนึงได้ไหมเสียป้อมเลย <laughs> สี่ตัวแล้วเด้อคุณแม่ผมรอเลยเอลสุต้องเดินมาแน่เชื่อผมปะแล้วเขาเดินมาเยอะด้วยวะ โอ้ติดอะไรวะ <laughs> เออสวยอยู่แพนด้ามันจะโดดมา เออไม่ได้โดดหรอกมึง ตายก่อน ไอ้ยี่อุ้ยแรงอยู่นะเรา ดูทรงผมน่าจะต้องตัดเลือดชิ้นสองแน่เลยวะ เอาไหมเพื่อนบัฟน่ะ มันเห็นแล้วนะอุ้ย ตัวนี้มันป่วนมากครับมันไล่ปลาสตันรัวๆเลยหนีไปอีกแล้ว เอาดีเอาดีเบิร์นดีปีอะไรน่ะ ก็ไม่ tank นำ carry carry ก็ต้องแทงเองป่ะสวย ดิสแท็บมันหน่อยดิสแท็บมันหน่อย carry เราร้องอีก อืม ผมเริ่มโป๊กแรงแล้วนะน่าจะเบิร์ดตาย <laughs> โดนหมีเหยียบตายไปแล้วเดินแหลมขนาดนั้นโถ่เอ้ยแล้วไปด่าคนอื่น มึงอย่าบอกว่ามวยเติมช้านะเว้ย เอ้ยไอหมี มันอยู่ตรงนี้ <laughs> ไปแล้ว ไปเป็นห้าต่อสี่ว่ะ เอาเรื่องเกมกำลังนำเพื่อนหัวร้อนกับเกมใดมาท่าน อุ้ยไม่ถึงว่ะ มันไปแจกให้แพนด้าอีก สวย เฮ้ยยีน่าเข้าสวยนะ สมควรแพ้ เอาเรื่อง เล่นกันสี่คนด้วยนะทีมเขาแบบอย่างตึง เฮ้ย ยีดไอ้เหี้ยกูเข้ามาทำไมเนี่ยเทวนาถไปแจกจนเขาเกิดแล้วอ่ะ โอ้แพ้เลยครับโถเอ้ยสาเล่นดีมาตลอดเจอคนโยนเกมผมรายงานได้ปะ แล้วเราเสียดาวด้วยนะ ยีน่า เอ็ม วี พี ว่ะเอาไปกี่กระทงดีเพื่อน ก่อกวนโยนเกมเอาไปสามข้อหาจุ๊บจุ๊บ